สวัสดีครับ สาระพันคลิป คลิปนี้เป็น เครื่องยนต์จะทำการ overhaul นะครับ เพราะว่า แกนสตาร์ท หักนะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับ เราจะเปลี่ยนแกนข้างในนะครับ จำเป็นจะต้อง overhaul นะครับ ด้วยการออกแบบ แกนสตาร์ทอยู่ด้านในนะครับ ถ้าจะถอดถ้าหากว่าเป็นสปริงจะถอดแข้งข้างซ้าย ได้ไม่ต้องมาถอดชุดคลัตช์นะครับ แต่ว่ากรณีนี้ยังไม่เคยลองนะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับท่านจะเห็น เทคนิค ผ่านๆนะครับ อันนี้คือเวฟ110 i นะครับ ยอดนิยมขายดิบขายดีนะครับ เราจะถอดเฉพาะชิ้นส่วนที่จำเป็นนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องออกแล้วนะครับ ก็จะเริ่มถอดเดี๋ยวก็จะผ่านๆนะครับ ถ้าเต็ม steam นี่น่าจะเป็นชั่วโมงนะครับอาการถอดใครใครก็ถอดได้นะครับ แต่ให้ กำลังจะแนะนำ ว่าทำไมนะครับ 110i ขายดีนะครับ โดยเทคโนโลยีที่ซ่อนอยู่ข้างในนะครับ ก็จะมีระบบหล่อลื่นที่ยอดเยี่ยมนะครับ ข้อเหวี่ยงออฟเซ็ตนะครับหนีศูนย์ นะครับ ขนาดอะไรลงตัวหลายอย่างนะครับ Honda ทำได้ลงตัวหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มถอดกันแล้วก็ อย่างน้อยๆนะครับ ก็จะได้เห็นเทคโนโลยีนะครับสำหรับคลิปนี้จะพยายามกระชับนะครับ ครับถอดฝาครอบวาล์วนะครับ เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือเตรียม กล่องใส่ด้วยนะครับ เดี๋ยวหาย เมื่อถอดฝาครอบวาล์วมานะครับ ไม่ใช่แค่เป็นฝานะครับ เป็นช่องทางการเป็นสเปรย์น้ำมันนะครับ น้ำมันเครื่องส่งมาเข้าท่อนี้นะครับ แล้วสเปรย์ออกรูนี้เวลาทำงานนะครับ เวลาถอดซ่อมนี้ต้อง มั่นใจไม่ตันนะครับทำไม่ตันนะครับ อันนี้คือฝาครอบวาล์วของเวฟ110i นะครับ ประเก็นยางนะครับ ปอกสลักตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ต้องใส่นะครับ ส่งน้ำมัน เพื่อจะสเปรย์ใส่กระเดื่องวาล์วใส่ ชุด กลไกที่อยู่ฝาสูบนะครับ โซ่ลาลิ้นนะครับ กระเดื่องวาล์วเป็นแบบ roller นะครับ นี่นะครับบอล การถอดตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ ไม่ต้องตั้ง mark นะครับ ต่อไปถอด เฟืองโซลารินนะครับ พยายามเครื่องมือพิเศษ จำเป็นนะครับต้องใช้แรงกระแทกจากบล็อกไฟฟ้า นะครับหากว่ามีการเคาะมีการใช้แรงแบบเคาะนี้ไม่ดีนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อให้ง่ายขันน็อตไว้ที่เดิมก็ดีนะครับ จะได้หาง่ายนะครับ ถอด ฝาสูบด้วยน็อต4ตัวตัวนี้นะครับ จะโยงทั้งเสื้อสูบเลยนะครับ ทุกตัวจะมีแหวนรองนะครับ ถึงตรงนี้แล้วนะครับหลังจากถอดน็อต4ตัวแล้วยังเอาออกไม่ได้ครับมีน็อตซ่อนอยู่นะครับ2ตัว2ตัวนี้นะครับสำหรับฝาสูบเทคโนโลยีตรงฝาสูบอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นรูลเลอร์ลดแรงเสียดทานนะครับอันนี้จะช่วยให้ เกิด แรงม้าเพิ่มแรงม้านะครับลดการสึกหรอนะครับ ประหยัดช่วยประหยัดน้ำมันเพิ่มแรงม้าได้ด้วยนะครับกระเดื่อง2ตัวนี้ไม่เหมือนกันนะครับมีอักษรกำกับ E I D นะครับ Inlet E I I Inlet E Exhaust นะครับ I เสียนะครับ ซึ่งแตกต่างกันหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับตรงที่มีติ่ง ไปทำงานร่วมกับกลไกลดกำลังอัดนะครับที่แคมชาร์ปเพลาลูกเบี้ยวนะครับ สองตัวนี้สลับใส่ไม่ได้นะครับ ก่อนหน้านี้ต้องถอดกาดนะครับกาดเซ็นเซอร์ออกก่อนนะครับเซ็นเซอร์ที่ฝาสูบมี1ตัวนะครับก็คือ เซ็นเซอร์จับไอเสียนะครับ เพื่อจะประมวลเหตุการณ์ว่ามี ไอดีเล็ดลอดมากับไอเสียนะครับ มากน้อยเพียงใดนะส่งข้อมูลไปให้ECU นะครับประมวลเหตุการณ์นะครับ เพื่อจะจ่ายน้ำมันได้แม่นยำยิ่งขึ้นนะครับว่าจ่ายมากไปไอดีเล็ดลอดตามไอเสียออกมานะครับมีผลกับ สภาพสิ่งแวดล้อมอากาศนะครับรุ่นนี้ก็เลยไม่มีระบบบำบัดไอเสียแบบเก่านะครับแต่ใช้เทคโนโลยีตัวนี้นะครับ แทนนะครับ เดี๋ยวเราก็ถอดได้แล้วนะครับใช้ค้อนเคาะเบาๆแล้วถอดออกมานะครับ ถึงตัวนี้ถอดออกมาปะเก็นตัวนี้เสียแล้วนะครับก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ฝาสูบ ก็จะมีปอกน้ำมันนะครับปอกสลักนะครับ เพิ่ม ความฟิกนะครับ สำคัญนะครับปอกนี้ก็สำคัญนะครับ เป็น ไม่ให้การเกิดการเคลื่อนตัวของฝาสูบนะครับให้กระชับนะครับ มี2ปอกนะครับที่ฝาสูบ เอาออกไม่ได้มันจะบี้ก็ต้องหามาเปลี่ยนนะครับ ถอดน็อตนะครับถอดน็อตยางกลิ้งโซ่นะครับงั้นออกไม่ได้นะครับ ที่น็อตตัวนี้ก็จะมีแหวนกันน้ำมันนะครับ เป็นแหวนทองเหลืองทองแดงนะครับทองแดงนะครับ ตัวนี้ต้องใส่นะครับน้ำมันซึมนะครับ ตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์น้ำมันเครื่องนะครับ จับน้ำมันเครื่องจับอุณหภูมินะครับ ส่งข้อมูลไปให้กล่องเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ถอดได้แล้วนะครับ ที่เสื้อสูบก็จะมีปอกน้ำมันนะครับ ใส่เพื่อนะครับ ไม่ให้การขยับตัวเคลื่อนตัวหนีนะครับนั้นจะเกิดการสึกหรอนะครับลดการสึกหรอของลูกสูบก็จะเบียดนะครับ ถ้าไม่ฟิกนะครับ สำคัญอีกส่วนหนึ่ง2ตัวนะครับเสื้อสูบ ก็จะมียางกลิ้งโซ่นะครับ ตัวนี้สึกหรอแล้ว คงต้องเปลี่ยนนะครับ ยางกดโซ่อยู่ข้างในก็ดูถ้าเสียแล้วก็เปลี่ยนนะครับ ไม่มีสันเลย ถึงตรงนี้คือสิ้นสุดกระบวนการ ถอดช่วงบนนะครับหากว่ามีการทำเครื่องฟิตเครื่องก็ จะถอดประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้ อะไรส่วนที่ตรงนี้ไม่เกี่ยวกับการแกนสตาร์ทนะครับ ก็เจอของเสีย ที่เจอก็คือยางกลิ้งโซ่ก็ต้องเปลี่ยนเท่านั้นเองนะครับต่อไปเราจะถอด ล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับ ถอดขาเกียร์ออกนะครับ แล้วก็ น็อต เบอร์8 M6 นะครับหัวเบอร์8นะครับ กล้องหลุดมือนะครับขอโทษทีถึงตรงนี้นะครับ ถอดน็อตเสร็จแล้วก็เคาะเบาๆก็ออกแล้วครับ อันนี้คือ ขดลวด field coil นะครับ เป็น กี่เส้นครับสายสีสายไฟที่ขึ้นมานะครับ ใช้ field coil เส้นเดียวนะครับ เฟสเดียวนะครับ ก็คือทั้งหมดนี้ขดเดียวนะครับมีขดเดียว มี pulser coil นะครับ pulser coil field coil สีขาวนะครับสีขาว แล้วก็เขียวนี่เป็น ground นะครับต่อ ground เข้ามาเพราะว่ามีประเก็นนะครับ เดี๋ยว ground ลงไม่ได้นะครับ ground ไม่สะดวกนะครับเห็นไหมสีเขียวมาโผล่ตรงนี้นะครับแล้วก็สีขาวนะครับ ก็เลย field coil มีขาวกับเขียวนะครับ pulser coil ยังเป็น สีอะไรครับสีสายไฟนะครับ pulser coil คือ ขาวเหลืองกับ น้ำเงินเหลือง เหลืองน้ำเงินหรืออะไรครับ สีมันซีดนะครับ อันนี้คือ pulser coil นะครับ น้ำเงินเหลืองนะครับกับขาวเหลืองนะครับ pulser coil มี2เส้นนะครับ มีปลอกสลัก2ตัวสำคัญนะครับประเก็น เปลี่ยนได้เลยนะครับถอดขนาดนี้ประเก็นเสียแล้วนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ ต่อไปถอดล้อแม่เหล็กนะครับล้อแม่เหล็กนะครับ ใช้ เหล็กดูดนะครับถึงจะออกบางตัวไม่ออกเลยนะครับ เคยทำไม่ออกนี่ถึงกับข้อเหวี่ยงเสียเลยนะครับต้อง ขันให้มั่นใจนะครับเดี๋ยวเกลียวเสียเอาออกไม่ได้นะครับเป็นเพลา taper นะครับ แม้ล้อแม่เหล็กมี9แท็บนะครับที่ตัดผ่าน pulser coil pulser coil เป็นทั้ง เซ็นเซอร์ด้วยนะครับทำหน้าที่ นับรอบเครื่อง ส่งข้อมูลให้ ECU ว่าตอนนี้ลูกสูบอยู่ตรงไหนรอบเครื่องการตัดผ่านเร็วเท่าไหร่นะครับ เลยมีแท็บเยอะแยะเลยนะครับ <coughs> นี่นะครับเหล็กดูดต้องใช้เหล็กดูด ทั้งขันทั้งเคาะนะครับเคาะตรงนี้นะครับไม่ได้ไปเคาะล้อแม่เหล็กนะครับ น็อตก็วางไว้ให้แม่เหล็กมันดูดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับล้อแม่เหล็กมี9แท็บนะครับตำแหน่งรุ่น1รุ่น2รุ่น3ตำแหน่งแท็บไม่เหมือนกันนะครับอย่าคิดอย่าเอาล้อแม่เหล็กไปใส่แทนกันผมเคยนะครับ ไม่ได้นะครับ นี่เป็น ตรงนี้เป็น เสริมเหล็ก flywheel เพื่อถ่วงน้ำหนักไม่ให้เครื่องยนต์สั่นนะครับ ถึงตรงนี้หมายเลขเครื่องอยู่ด้านนี้นะครับไม่สามารถสลับ แข็งได้นะครับมี run number นะครับตามกฎหมายนะครับ เพื่อ เหตุผลทางด้าน กฎหมายนะครับมีหมายเลขเครื่อง การกดโซ่ราวลิ้นยังใช้แบบเก่านะครับซึ่งน่าจะเป็น เทคโนโลยีที่ใช้งานได้ดีไม่ค่อยมีปัญหานะครับนุ่มนวลนะครับเป็นไฮดรอลิก ถอดโซ่ลิ้นออกนะครับ ตรวจสอบความเสียหายยางกดโซ่นะครับ ไม่มีอะไรก็ไม่น่าเปลี่ยนก็ ใช้ของเดิมนะครับกระบอกดันโซ่อัตโนมัตินะครับ อยู่ตรงนี้ถอดน็อตด้านนี้นะครับน็อตตัวนี้คือน็อตอะไรน็อตเบอร์ 10 เติมน้ำมันกรณีต้องการที่จะ เร่งการทำงานของกระบอกดันโซ่นะครับเมื่อน้ำมันเครื่องเข้าไปกระบอกดันโซ่ก็จะดันนะครับ ดันแบบนุ่มนวลนะครับแล้วก็สามารถ คลายไม่ดันจนแข็งจนเกินไปนะครับ เป็นการออกแบบที่ดีมากนะครับแบบนี้นะครับกลไกตัวนี้นะครับ ต่อไปเราจะเปิดฝา ด้านนี้ด้วยการถอดน็อต ทั้งหมดแล้วลองเปิดฝายังไม่ถอดชุดคลัตช์นะครับว่า จะสามารถเปลี่ยนแกนสตาร์ทได้ไหมนะครับ น็อตจุดที่น่าจะลืมสำหรับมือใหม่ก็คือมีอยู่ข้างใน2ตัวนะครับ ต้องถอดนะครับตอกไม่ออกนะครับ ถึงตรงนี้ใช้ค้อนเคาะเบาๆนะครับ เปิดแข้งข้างซ้ายนะครับโดยไม่ได้ถอดชุดคลัตช์นะครับดูซิว่าจะเปลี่ยน แกนสตาร์ทได้ไหมนะครับ เอาละครับเปิดออกมาแล้วก็จะเห็นเทคโนโลยีนะครับที่จะแนะนำนะครับ จุดด้อยรุ่นนี้สปริงคันสตาร์ทนะครับชอบขาดนะครับ พอขาดแล้วก็ต้อง overhaul เครื่องแบบนี้เพราะว่าเขาอยู่ข้างในนะครับ กลไก เกียร์วนนะครับ เมื่อกี้แหวนร่วงมาก็มาใส่แหวนนี้เพื่อให้อยู่ใน ระดับเดียวกันนะครับเกิดความ fix ความสูงเท่ากัน สวิตช์เกียร์นะครับ ระวังหลุดหายนะครับสวิตช์บอกตำแหน่งเกียร์นะครับ ลงกราวที่กระปุกเกียร์นะครับ ถอดนะครับเดี๋ยวหายนะครับมีสปริง ที่ฝาแข้งข้างซ้าย ก็จะมี นี่ครับ ตำแหน่งที่ สวิตช์เกียร์ไปโดนแล้วก็ลงกราวนะครับทำให้หลอดไฟที่เรือนไมล์ติดนะครับ อันนี้คือสายเกียร์ไฟเกียร์นะครับ ปะแข้งกลางนะครับ มีปลอกสลักใหญ่ตัวนี้นะครับไม่มีปะเก็นเพราะว่า ต้องการความฟิกที่เป๊ะมากนะครับสูงมากนะครับ ถ้าใส่ปะเก็นมันก็จะสูงห่างเกิดระยะห่างเกิดเสียงดังนั่นเองนะครับ เทคโนโลยีข้อเหวี่ยงออฟเซ็ตนะครับ นี่นะครับเทคโนโลยีข้อเหวี่ยงออฟเซ็ตเคยลงคลิปไปแล้วนะครับลองค้นหาดูนะครับ เทคโนโลยี เปิด playlist เทคโนโลยีในมอเตอร์ไซค์นะครับจะเห็นว่าไม่ได้อยู่ center นะครับ อันนี้ดึงขึ้นสุดแล้วนะครับก็อยู่เยื้องๆหน่อยหนึ่งนะครับ ทำงานยังไงมีคลิปนะครับ เป้าหมายคือแกนสตาร์ทตัวนี้นะครับ ถอดสปริงสตาร์ทดูนะครับ สปริงสตาร์ทอยู่แบบนี้นะครับ มีร่องตรงนี้ สปริงหน่วงอยู่ตรงนี้นะครับเข้าไปในร่องแบบนี้นะครับ นี่อีกเทคโนโลยีหนึ่งนะครับเทคโน แหวนตัวดีนะครับ แหวนตัวดีมันจะไม่กลมนะครับรูใน จะเป็นตัวดีนะครับเพื่อ ไม่ให้หลุดนะครับ ซึ่งเคยเจอแต่ค่ายนี้นะครับค่ายอื่นยังไม่เจอนะครับ นี่นะครับแหวนตัวดีมองดีๆก็จะเป็นรูปตัวดีอยู่ข้างในนะครับ วงกลมด้านในนะครับ เพื่อกันหลุดนะครับ สปริงสตาร์ทตัวนี้ถึงแม้จะไม่ขาดในความคิดของส่วนตัวผม ต้องเปลี่ยนทิ้งนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวขาดทีหลังก็ได้มาผ่าเครื่องอีกนะครับเปลี่ยนเลยนะครับ นี่นะครับพอถอดชิ้นส่วนออกมานะครับ พยายามที่จะเอาแกนออกปรากฏว่าสรุปว่าออกไม่ได้นะครับจำเป็นต้องเปิด ฝาคลัตช์ เอาแกนสตาร์ทมาดูไม่รู้ว่าติดน่าจะติด ชิ้นส่วนที่เป็น mark อยู่นะครับมี mark ร่องสปายตรงนี้มี mark ผมก็ลืมนะครับเดี๋ยวถอดดูด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวพอเป็นแนวทางสำหรับคลิปนี้คงแค่นี้ก่อนนะครับด้านคลัตช์ก็คงไม่มีปัญหาอะไรถ้าถอดก็คลิปจะยาวนะครับ ไว้โอกาสหน้านะครับเวฟ110ไอก็จะถอดชุดคลัตช์ให้ดูนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ อันนี้แยกเป็นสัดส่วนนะหาถุงมาใส่นะครับจะได้ไม่หายนะครับมีแหวนตัวดีมีปอกยางมี พินล็อกนะครับ2ตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ